โอเคผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมคนไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอลเกอร์นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ อะไรวะ <laughs> เข้าอยู่ใน โหมดหมาป่าเดียวดายนะครับผมเดี๋ยวเราจะนิ่งนะครับผม ถึง3เกมนะครับทุกคนเนาะแบบไปปั่นนะทุกคนเนาะให้พวกแม่งด่าผมอ่ะ ก็อย่าลืมว่าผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมร้านค้าตัวนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับแต่ก็พยายามนะคนเนาะตารางอันดับจะมีอยู่ทุกคนมีคนนำผมหรือว่า นี่ผมก็จะเป็นตารางอันดับผม top 10หรืออะไรนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมอาจจะเล่นงงๆนิดนึงก็สู้ๆนะ โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะคลิปยาวเนาะไปเรากดเริ่มเลย โอเคผมมาอยู่ในคลิปเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยมาอยู่ใน เกมที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรานิ่งนะครับผม นิ่งนิ่งนิ่งเอ้ยผมเผลอขยับเฉยไม่เกี่ยว เดี๋ยวเรานั่งนี่เอ๊ะ เดี๋ยวเรานิ่งเลยนะครับทุกคนเนาะอาจจะพูดแบบเสียงไม่ค่อยได้นะครับใส่แมสอยู่เนาะ ไปแล้วไปแล้วทุกคน ไปแล้วยิงผมแล้วยิงผมแล้วนิ่งเลยผมนิ่ง ตาย โอเคผมเก็บ2ครับผม เอาไปประมาณนี้แล้วเดี๋ยวนิ่งต่อครับ เฮ้ยเนาะมีคนพูด เฮ้ยมีคนพูดมาทุกคนเอาเรื่อง นิ่งครับนิ่ง ก็แบบไอ้พวกนี้แบบถ้าเรานิ่งบ่อยแม่งโดนด่าแน่เลยทุกคนคือแบบพวกเด็กสมัยนี้มันเป็นแบบนี้อะ <laughs> นิ่งเอ๋ยครับทุกคนนิ่งเอ๋ยเลยครับนิ่งเอ๋ยนิ่งเอ๋ย
โลโลยิงยิง
นิ่งเอ๋ยเลย
ยิง
นิ่งเอ๋ยนิ่งเอ๋ยครับ <laughs> ลองยิงลองยิงฮัลโหล ลองบอกให้ยิงเลยเหรอกันไว้เปล่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเกมที่3นะเดี๋ยวเราเกมนี้เราแพ้เราไปเล่นนะครับผม นี่คือโฉมหน้าเด็กกระโปรง <laughs> ต่อยมาทุกคน ต่อยเรียกว่า เฮ้ยทุกคนตอนนี้ไม่เล่นเป็นปืนนี้ว่ะ โอเคผมเดี๋ยวเราปล่อยให้พวกมันชนะอีกเกมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเดี๋ยวผมถอดแมสแล้วทุกคน ใส่แล้วไม่อึดอัดว่ะ มาแล้วทุกคน เอาไงครับโดนลุมโดนโถม ไอ้นี่รีบหิวไอ้นี่ไม่หิวอ่ะทุกคน หิวอ่ะ ไอ้นี่ไม่หิว ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว เรียบร้อย ตายเลย ไปเกมนิ่งไม่มันไม่พูดอะไรทุกคนเดี๋ยวเรารออีกเกมนะครับทุกคนเนาะ โอเคตอนนี้น่าจะเป็นตาที่เอ้า ตาใครซื้อวะเอ้า ปกตินี่หว่า นี่เอ๋ไปก่อนทุกคนนี่เอ๋ไปก่อน นี่เอ๋ไปครับรอมันมารอมันมาอย่างเดียว เกลียดจัดเลยทุกคนดูดิ ไอ้นี่ไอ้ยิงยิงยิงดูซิว่ามันจะหัวร้อนหรือเปล่า เดี๋ยวละ มันแย่งกันยิงผมมาทุกคน แย่งกันยิงผมเต็มเลย โอเคเด็กคนนั้นไม่บอกจะคิดว่าเฮ้ยมึงแอคทำทรงอะไรวะแม่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อะไร ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ตึงนะจริงๆอ่ะ อันนี้เขาแบบมึงทำเออเลยวะ โอ้ยทุกคนแต่มันซื้อมาเป็นลูกซองคู่เลยดูดิ ฝั่งนู้นแบบน่าจะมาด้วยกันนะครับทุกคนคือแบบมันแต่งตัวเหมือนกันอยู่เนาะ มาละ มาละอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้วะ ไป ไป สวย วิ่งก่อน โอ้โหตัวยับเลยผมอะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นไฮไลท์อะทุกคน คือตัวผมไม่ยับเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นไฮไลท์แล้วทุกคนยิงหัวไม่ค่อยเก่งผมอะ นี่ผิดไอ้นี่ไม่หายแล้วทุกคนไม่หายเลย ข้างใน เรียบร้อย <laughs> ตัวแตกตัวแตกไปเลยดี ยิงตัวน้องเขาแตกเลย โอเคนะทุกคนเนาะก็เพื่อผมอาจจะเงียบเหงานิดนึงเนาะผมก็แบบไม่ค่อยพูดเป็นคนไม่ค่อยพูดสนุกนะครับทุกคนเนาะ คือแบบเป็นคนที่แบบชอบจริงจังกับชีวิตนิดนึง มั้ง โอเคมาทุกคน เฮ้ยแม่งนี่ เอ้นี่แม่งโคตรช่ำอ่ะใช่ปะ ใช่ไหมไอ้นี่แม่งโคตรช่ำ อุ้ยวิ่งไปนู้นหมดละ ขึ้นเลย ไป ไป เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้อะไรนี่แม่ง ให้ตั้ง4เกมไม่เอาอะไรเลยพวกนั้น อะไรนี่ไม่ได้ตึงเลยนะ ไม่ขนามือเลย จะแพ้อยู่นี่ละ โอเคมาทุกคนตั้งใจครับตั้งใจมาดิมาดิ <coughs> มาแฟดไป เฮ้ยมันวิ่งขึ้นบนว่ะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งวิ่งขึ้นข้างบนว่ะไอ้เหี้ยเหลี่ยมว่ะต้ม มาดิโผล่ดิ โผล่ดิวันไรน่ะน้องหัวแตกไป อะไรอ่ะแม่ง ปืนดูดหวยละ โอ้โหอะไรวะแม่งชิวๆเลย ปืนดูดหัวทุกคน ปืนแม่งก็ดูดหัวเกินบางทีดูดิผมมาแป๊บเดียวแม่งสถานการณ์พลิกเลย โอเคมาทุกคน แล้วเด็กคลิปยาวขี้เกียจตัด เล่นทุกคนตัดเก่งแล้ว มันไปไหนวะ มันอยู่ตรงนู้นเหรอ โอ้ดูดิแม่งปืนดูดหัวอีกแล้วโอ้ เล่นโปรแน่ๆเลย ตัวหายเฮ้ย มา หาย ไปไหนอะทุกคน ขังแม่งยิงใส่เลย โอ้ไอ้เหี้ยนี่ขับตัวเองเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว จากนั้นหลบ เฮ้ยผมตกซอยเป้ง โอ้อะไรมันชิวเกินมันชิวเกินน้องมันชิวเกิน อ๋อแม่งดูดิแม่งโคตรชิวละ ต่อได้อีกเกมเลยนะแบบเนี้ย ไปทุกคน ให้มันจบไวๆดีกว่าขี้เกียจแบบทำคลิปยาว ก็แบบช่วงนี้ขี้เกียจลงไฮไลท์แล้วทุกคนเนาะก็แบบไม่ได้ลงละเล่นไม่ค่อยเก่งถึงลงไฮไลท์ก็แบบฝีมืออัดตัว ยำเยียบห่วงกันนี้ไม่ชอบ มีนู้นหนึ่งเป้ง ยังไงโผล่แบบนี้ มันเจ็บนะเฮ้ย ไม่โดนหลอยวะ เพื่อนผมไม่โดนหลอยวะ โหดิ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  โหดิ เพื่อนผมไม่โดนว่ะทุกคน ไม่ได้ตอนแรกเอาชัวร์ ไปร้อยหนึ่งตัว เฮ้ย เฮ้ย นี่ อะไรอ่ะเป้าดูดหัวอีกแล้วแม่ง โอเคมาทุกคนไม่เจอเด็กเกียร์ป่ะเดี๋ยวเจอเกมต่อไปดีกว่าป่ะ โอเคมาทุกคน <coughs> โอเคผมก็ขออยู่เวลาแป๊บนึงนะครับผม เพื่อนผมคนนี้ผมชื่อว่า เคนะผมอายุ16นะผมเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคน่านผมอยู่ปวช1ช่างไฟนะครับผมก็แบบมันเป็นเพื่อนผมตั้งแต่อยู่ เทอม2นะครับทุกคนเนาะคือเทอมแรกมันไม่ได้พูดที่อะไรกับผมเลยแต่ว่ามันเริ่มมาพูดกับผมตั้งแต่ผมรู้จักกับไอ้ต้านะครับผม แค่นี้อะทุกคนเนาะก็แบบไปดูคลิปกันต่อเลยไปเดี๋ยวทุกคน
โอ้ยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่พูดว่าเราอัดคลิปนะผมเราจะเอามันลงคลิปเราด้วยแบบให้มันรู้นะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกันมาเลย เหี้ยนะทุกคนคือแบบมันไม่ค่อยพูดนะเพื่อนผมอะคนเนี้ย มันเป็นคนที่แบบอยู่โรงเรียนคือไม่ค่อยพูดนะ ถ้าแบบไม่ไอ้เพื่อนที่แบบไม่สนิทกันจริงๆมันไม่พูดด้วยนะคนคนเนี้ย แต่ว่าฝีมือมันตึงนะทุกคนคือแบบผมมีเพื่อนตึงอยู่สองคนอะมีไอ้นี่กับอะไรวะไอ้ต้าทุกคนไอ้ต้าก็เป็นเพื่อนผมแม่งเล่นอย่างตึงอะ และเชิงแม่ง <coughs> เชิงไฮไลท์ไอ้ต้า หัวแตก เรียบร้อย หมดตี้ โอ้ดูดิทุกคนตุกปืนดูดหัว โอ้ยลิ้นแม่งจะพันอะไรนักหนาวะแม่ง ทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดไมค์คุยมันแล้วเราจะไม่พูดนะทุกคนเนาะเพราะเราทำคลิปเนาะโอเคไป เที่ยวก็ตามนั้นทุกคนเพราะผมเป็นคนที่แบบมันไม่ค่อยพูดอ่ะนี่คือข้อเสียของมันมันไม่ค่อยพูดเลย โอ้ยกูจะตายฮัลโหล support กูหน่อยดิเพื่อนแม่ง ไอ้ทุกคนเพื่อนมามองเหรอ โอ้ย เฮ้ยดูดิแม่งซ้ำศพด้วยได้ซ้ำศพได้ได้ได้ ได้เล่นซ้ำศพแบบนี้ได้ครับได้ เดี๋ยวมึงเจอเลยเล่นซ้ำศพแบบเนี้ย ไว้ผมไม่ปานีอ่ะเล่นซ้ำศพผมอ่ะ อุตส่าห์แบบเล่นแบบชิวๆกับพวกมึงฮะไม่เล่นซ้ำศพกันไม่ได้ตึง ดูดิทุกคนทำทรงอ่ะไอเนี่ยแม่งทำทรง ไม่ได้ตึงเชี่ยอะไรหรอกแม่งทำทรง สวย เพิ่มเก็บได้ทุกคน นี่ สวยซ้ำศพด้วยเอาดี <coughs> ซ้ำมาซ้ำกลับไม่โกง แม่งเล่นโคตรเกรียนเลยแม่งซ้ำศพอ่ะไอเด็กไอพวกเด็กกระโปรง จำชื่อไว้นะทุกคนจำชื่อแม่งไว้นะเจอแม่งซ้ำศพเลยทุกคนไอพวกเนี้ย ไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึงไอพวกเนี้ยเจอแม่งซ้ำศพเลย เฮ้ย เฮ้ย ลืมว่าตัวเองไม่ได้เอาไอ้บอลไปใช้ เฮ้ย โอ้ผมจะตายอะไรนี่ สวยละ มาวิ่งมาคน เอาดิ นี่ตีไก่ไปหนึ่งทีมาดิ อัดตัวเหรอฮัลโหล เก่งแต่อัดตัวพวกนี้อ่ะก็2 เมตรด้วย วันนี้ปาระเบิดดักรอไปสวย สวยเฮ้ย ไม่อัดตัวอีกละ สวยโดนผมด้วย หลอยใครมันหลอยใครหลอยใคร นี่ตีไก่ไปหนึ่งทีนี่ ไม่ผ่าน ไม่ได้ตึงนะทุกคนแม่งอัดตัวยับไปพวกนั้นนะ นี่ไม่ให้ผ่านครับไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่าน โอเคครับทุกคน เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะเป็นรีวิวกิจกรรมก็ได้นะทุกคนคลิปอาจจะไม่ได้ลงแรงก็ได้อาจจะเป็นรีวิวกิจกรรมอะไรต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะ แต่ผมว่าผมไม่น่าจะรีวิวละทุกคนเนาะคือแบบ GM ก็บอกอยู่ละ กิจกรรมก็อาจจะงงๆนิดนึงนะทุกคน ถ้าจะให้ละเอียดจริงก็ให้ GM อธิบายนะ <coughs> โอ้มันไม่ออกเลยอะทุกคน ดูดิ ทำทรง โอ้แล้วเพื่อนผมเจ็บด้วย วันนี้ทำทรงชิบหายวะ หัวแตก ไม่ครบ เซฟถอย ไป มาดิ มาดิ ให้มันรู้ใช่ว่าใครเป็นใคร ไปทุกคนให้วินวินไปแล้วนะให้เพื่อนแบก โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับผมใครชอบก็แบบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็เมื่อกี้ก็ให้เพื่อนผมแบกนะครับ ก็แบบใครอะเล่นกับเพื่อนผมเนาะเพื่อนผมก็ตึงๆนิดนึงทุกคนเนาะก็แบบอยู่ไหนวะ โอเคคนนี้ทุกคน นี่ผมก็เป็น UID มานะทุกคนอย่าลืมแอปไปเลยนะครับผมไม่หล่อนะไอคนเนี้ยแต่ไม่ขึมนิดนึง ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะผมเดี๋ยวผมไปละไม่คลิปยาวแล้วทุกคนเนาะ บาย